ภาคอีสาน ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่บ้านหนองดุม ร้านกาแฟผ่านไปผ่านมาแวะเธอเดียวพี่น้องกำลังเขามานั่งเธอที่สอง อยู่ในบ้านต้นไม้พี่น้อง ต้นซ้ำสาบ้านเฮา อันนี้มีมีหน้าพร้อมมีนาแต่ว่าสงสัยบ่ได้ปล่อยปลานะบ่เคยเห็นสุกชุ่ม มากับพี่เพิ่นเพิ่นมาเบิ่งทีได้พามาเบิ่ง มาดูที่จะทำ ร้านอาหารประมาณนี้ พี่น้องที่ตรงนี้ก็ตามพิกัดผมเบิ่งล่ะรวมทั้งร้านอาหารทั้งพูนพี่น้อง ที่แปดไร่ บ้านหนองดุมตำบลหนองหัวช้างพี่น้องเอิ้นตรงนี้ อำเภอกันทรารมย์ ไปไปผ่านไปผ่านมาก็ลองมาเบิ่งครับบรรยากาศเข้ามาข้างในก็ถือว่าใช้ได้อยู่ มันมีพายเรือผมนะครับ
ค่ะ
ไอเดียดีไอเดียดี กาแฟแล้วก็รสชาติใช้ได้อยู่พี่น้อง กี่บาทนะพี่เมื่อกี้นี่ พี่ หกสิบไหม
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
พี่
ป๋า เท่าไหร่
แก้วเท่าไหร่เมื่อกี้ ขายกี่บาทหกสิบอ๋อหกสิบบาทพี่น้องเท่าเมซอนเลย <laughs> กะใช้ได้อยู่ หกสิบ
ใช่
ขาย ขายเหมือนในเมืองพี่น้องขายเหมือนในเมืองแต่ว่าขายได้อยู่
ส่งมาให้ดูหน่อยใน
ให้ไม่
YouTube
ครับ บรรยากาศรอบนอกพี่น้อง ผลมีพายเรือพร้อม มีพายเรือพร้อม มีคลองน้ำ เอาเพิ่งให้เบิ่งข่าว พี่ก็โอเคพี่น้องนี่มี มีบ้านต้นไม้ ว่าจะขึ้นบ้านต้นไม้ก็คือขี่คานขึ้นนะ บรรยากาศก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวก็เอาขึ้นเมื่อก่อนหน่อยนึงกัน เราอยากขึ้นหน่อยนึง ว่าจะบ่ขึ้นก็ขึ้นสักหน่อย บรรยากาศด้านบนพี่น้อง บรรยากาศด้านบนนะครับ ถือว่าสวยสวย มาร้านกาแฟแต่หมูจักซื้อร้าน
ไปแล้วไปหาแล้วก่อน
โทษครับหูจักซื้อร้านป่ะครับเนี่ย
ชอเชอร์เหรอคะ
ฌ.เฌออ๋อ ร้านฌ.เฌอนะพี่น้องบ้านหนองดุมนะ สุดท้าย <laughs> ฌ.เฌอ ฌ.เฌอ โอ้บรรยากาศสวยอยู่
ไม่เห็นอะไรจริง
มึงเห็นหยังกู
ตอนเย็นดีไม่ทุเรศจุดหน้า
ขออยากทายท่านผู้ชมด้วยนะครับ สรรหามาเล่า Channel นะครับติดตามได้ กำลังมีคนติดตามหนึ่งพันคน
เป็นคนละ
ปะ ดูหรือยังข้างบน ขึ้นมาดูขึ้นมาดู
โอ้ยหน้าไม่ได้
โอเคเดี๋ยวด้านหน้าให้ดูไหมนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง